ครับ สวัสดีครับผมก็พบกันกับ รวย Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นสูตรสองตัวบนที่สี่ชุดตรงนะครับซึ่งเป็นสูตรที่ปรับใหม่ ก็จะมาคำนวณให้ท่านสมาชิกได้รับชมกันสำหรับของงวดที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ เดิมสูตรอันนี้นะครับก็จะเด่นแค่คู่เดียวนะครับแต่ว่างวดนี้นะครับเราจะปรับใหม่นะครับให้เป็นสี่คู่เด่นนะครับ ก็เรามาลุ้นกันนะครับเผื่อสูตรนะครับจะเข้าต่อนะครับ อ่ะก็เรามา ดูสถิติ กันก่อนนะครับสูตรอันนี้นะครับก็เริ่มเข้านะครับตั้งแต่หนึ่งเก้าหกนะครับก็เป็นสูตรคู่ท้ายสองตัวบนนั่นเองนะครับ ซึ่งหลักสิบนะครับ อ่าจะเด่น ที่สองเลขนะครับนั่นคือเก้าและศูนย์ส่วนหลักหน่วยเด่นหกและเจ็ดนะครับก็เอามาจับคู่นะครับก็จะได้ที่สี่คู่เด่นแบบนี้นะครับก็จะมา ในนี้นะครับหนึ่งคู่ตรงๆนะครับ ซึ่งก็เริ่มเข้านะครับที่งวดนี้นะครับเป็นงวดแรกอ่าถัดมาครับ อ่างวดที่สองนะครับ หลักสิบนะครับคำนวณออกมาได้ที่ศูนย์ หนึ่งนะครับหน่วยเด่นเจ็ด แปดนะครับก็ เข้าที่คู่แรกนะครับ จะมาที่คู่ท้ายแบบนี้ตรงๆเลยนะครับ อ่าเราทำมาดูอ่าสถิติงวดที่สามนะครับ หลักสิบนะครับ คำนวณออกมาได้ที่ศูนย์และหนึ่งนะครับก็เข้าที่ อ่า ตัวเด่นหนึ่งนะครับส่วนหลักหน่วยเข้าที่ตัวเด่นเจ็ด ก็นี่ครับก็จะเป็น ในสี่คู่นี้นะครับก็จะมาหนึ่งคู่ตรงๆแบบนี้นั่นเองนะครับ ถัดมาครับงวดนี้ครับ งวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็หลักสิบนะครับเด่นเก้าศูนย์ครับก็ปรับใหม่นะครับเดิมเด่นแค่คู่เดียวนะครับ ส่วนหลักหน่วยครับ เด่นสองเลขครับก็คือ ก็จะเด่นสี่และห้านะครับก็เข้าที่ คู่นี้ครับ คู่ที่สี่นะครับ มาแบบนี้ตรงๆนะครับ อ่ะก็สำหรับ งวดใหม่นี้นะครับเราจะมาลุ้นกันครับกับสูตรอันนี้อ่ะ ก็เรามาดูกันครับพร้อมกับวิธีทำนะครับ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มเลยครับคำนวณดูกันนะครับตั้งแต่สูตร อันนี้นะครับเริ่มเข้าคืองวดนี้ครับหนึ่งเก้าหกนะครับอ่าก็เป็นสูตรเด่นสี่คู่นะครับ อ่ะก็เรามาพิจารณาดูกันนะครับว่าจะเป็นไปได้อีกหรือไม่นะครับ อ่างวดแรกนะครับก็เราจะเริ่มที่หลักสิบบนครับซึ่งเราจะใช้หลัก พันนะครับบวกกันนะครับแบบนี้ครับบวกกับหลักร้อยนะครับหนึ่งครั้ง อ่าบวก กับหลักสิบบนสองครั้งนะครับ และสุดท้ายบวกด้วยสองคงที่อีกครั้งนะครับ เรามาบวกกันนะครับห้าบวกศูนย์เป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับ สองครับคงที่อีกครั้งก็เป็นเก้านะครับ อ่านับเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มครับก็เป็นศูนย์เด่นเก้าศูนย์ครับถัดมาครับ หลักหน่วยนะครับวิธีทำใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับ บวกกับหลักพันนะครับสองครั้ง ด้วยหลักร้อยหนึ่งครั้งครับ บวกกับหลักสิบล่างอีกหนึ่งครั้งและสุดท้ายบวกด้วยหกคงที่อีกครั้งนะครับศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ บวกศูนย์และบวกกับหกคงที่นะครับซึ่งบวกกันแล้วนะครับ ได้เลขเด่นนั่นคือเลขหกนะครับมาเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มครับก็เป็นเจ็ด อ่าทีนี้เอามาจับคู่เด่นได้เลยนะครับก็จะได้เก้าอ่าเก้าหกนะครับ อ่าเก้าเจ็ด ศูนย์หก และศูนย์เจ็ดแบบนี้นั่นเองครับซึ่งผลที่ออกนะครับถ้าจะศูนย์หนึ่งสองก็จะคืองวดนี้ครับหนึ่งเก้าหกนะครับ อ่าซึ่งก็เข้าที่คู่แรกนะครับคือเก้าหกนะครับก็จะได้แบบนี้ตรงๆครับ อ่าเป็นสูตรปักหลักแบบตรงๆเลยนะครับถ้ามาดูงวดที่สองนะครับ อ่าเรามาเริ่มที่หลักสิบนะครับ ส่วนวิธีคิดก็ตามนี้นะครับลองดูกันนะครับ อ่า เก้าบวกเก้านะครับเป็นศูนย์ ศูนย์บวกแปดเป็นแปดนะครับแปดบวกกับ สองของที่เป็นศูนย์ ศูนย์นับเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มครับเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับต่อมา หน่วยบนครับก็นำหลัก หมื่นครับบวกกันสองครั้ง ด้วยหลักพันสองครั้ง ด้วยหลัก ร้อยหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างอ่าสิบล่างครับบวกได้หกคงที่สองบวกกับแปดครับเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกกับศูนย์บวกหกคงที่ครั้งนะครับก็จึงค่าเป็นเจ็ดนับเพิ่มอีกแปด ครับก็จะเป็น สี่คู่เด่นนี้นะครับก็จะได้ศูนย์เจ็ดนะครับ ก็จะมีศูนย์แปดนะครับก็จะมีอ่าหนึ่งเจ็ด และหนึ่งแปดนะครับซึ่งผลที่ออกนะครับเรามาดูกันนะครับถ้าจะหนึ่งกับเก้าหกครับก็คืองวดนี้ครับ แปดศูนย์เจ็ดนะครับซึ่งมันเข้าที่คู่แรกครับ อ่า เห็นไหมครับมันจะได้แบบนี้ตรงๆนะครับ อ่าถัดมางวดที่สามนะครับก็เริ่มที่หลักสิบต่อนะครับ อ่าหลักสิบบนนะครับก็นำหนึ่งบวก แปดนะเป็นเก้าครับบวกศูนย์บวกกับสองนะครับเป็นค่าเท่ากับสิบเอ็ดนะครับฉะนั้นบวกเพิ่มเป็นนับเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มครับก็จะเป็นหนึ่งเซสองนะครับทำมาดูอ่าหลักหน่วยนะครับสองบวกสองเป็นสี่นะครับสี่บวกแปดเป็นสิบสองนะครับสิบสองบวกกับเก้านะครับก็เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับบวกกับหกของที่ก็จะเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ บวกเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มครับก็เป็นแปดนะครับก็จะได้หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับสองเจ็ด สองแปดนะครับซึ่ง อ่าเอามาจับคู่ดูนะครับก็จะได้สี่คู่เด่นนี้ครับซึ่งมันเข้านะครับนี่สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ ออกสี่หนึ่งเจ็ดมันมาที่คู่ท้ายนั่นเองนะครับ อ่าหลักสิบเข้าที่หนึ่งนะครับหลักหน่วยเข้าที่เจ็ดนะครับก็ยังเข้าที่คู่ได้อยู่นะครับ ก็สามงวดติดเลยครับทำมาดูงวดที่สี่นะครับก็เริ่มที่หลักสิบล่างต่อนะครับ ใช้หลักพันครับบวกกับหลักร้อยบวกกับสิบบนนะครับสองครั้งและบวกด้วยสองคงที่นะครับหนึ่งบวกสี่เป็นห้านะครับห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับสองเป็นเก้านะครับเก้านับเพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับก็เป็นศูนย์ เก้า ศูนย์ครับถัดมาหน่วยบนครับใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักพันนะครับสองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักร้อยนะครับบวกด้วยหลักสิบล่างและสุดท้ายบวกกับหกคงที่ครั้งนะครับ หกบวกกับสองนะครับเป็นแปดนะครับแปดบวกกับสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกกับหกครับก็เป็นสิบแปดบวกกับหกคงที่ครับก็เป็นยี่สิบสี่นะครับ ฉะนั้นเด่นและเด่นสี่นะครับนับเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มก็เป็นห้าถูกไหมครับฉะนั้นจะได้คู่เด่นแบบนี้ครับ เก้าสี่นะครับ เก้าห้า จะได้ศูนย์สี่และศูนย์ห้าแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่ง ผลที่ออกนะครับ ของวันล่าสุดที่ผ่านมานะครับ สามตัวบนครับออกสี่ศูนย์ห้านะครับ ซึ่งสูตรอันนี้ครับ ก็เข้าที่ตัวที่สองนะครับหลักสิบเข้าที่ตัวที่สองส่วนหลักหน่วยเข้าเข้าตัวที่สองนั่นเองนะครับก็ จะได้แบบนี้ครับ ยังได้แบบนี้ตรงๆอยู่นะครับ ฉะนั้นงวดใหม่นะครับเราจะมาลุ้นกันนะครับกับสูตรเด่นสองตัวบนแบบตรงๆครับที่สี่ชุดนะครับอ่ะก็เรามาคำนวณพร้อมกันนะครับคำนวณดูนะครับ ว่าจะตรงกับที่เราชอบหรือไม่นะครับสำหรับงวดใหม่นี้นะครับก็มาเริ่มเลยนะครับที่หลักสิบบนนะครับ วิธีทำนะครับ ใช้หลักพันนะครับบวกกันหนึ่งครั้งบวกกับหลักร้อยบวกกับสิบบนนะครับด้วยสองคงที่อีกครั้งครับ บวกกันได้เลยนะครับ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกศูนย์บวกสองเป็นหกครับนับเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มก็เป็นเจ็ดถูกไหมครับฉะนั้นงวดนี้นะครับหลักสิบจะเด่นหกและเจ็ดนะครับอ่าถ้ามาดูหลักหน่วยนะครับก็นำหลักหมื่นบวกกัน สองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักพันสองครั้ง อ่าบวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลักสิบล่างและสุดท้ายบวกกับหกคงที่อีกครั้งนะครับ อ่าสี่บวกศูนย์บวกกับสี่เป็นแปด แปดบวกกับห้านะครับก็เป็นสิบสามบวกกับหกเป็นเก้านะครับนับเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มก็จะได้เก้าศูนย์ครับซึ่งเอามาจับคู่ดูนะครับก็จะได้ หกเก้านะครับ หกศูนย์ เจ็ดเก้า และคู่สุดท้ายคือเจ็ดศูนย์นั่นเองนะครับ อ่างวดนี้นะครับ หลักสิบเด่นหกและเจ็ดนะครับส่วนหลักหน่วยเด่นเก้าศูนย์ครับ ก็อ่ะเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าสูตรนะครับ คาดว่าน่าจะ เข้าแบบนี้นะครับปักหลักตรงๆเลยก็ได้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ซึ่งงวดก่อนครับก็เข้าที่คู่ที่สี่นะครับ อ่างวดนี้นะครับก็ถือว่า เป็นคู่ที่เด่นนะครับสี่คู่นี้นะครับก็เราหาหลักร้อยเอามาจับใส่ได้เลยนะครับก็จะได้ชุดสามตัวตรงแล้วนะครับ อ่างวดนี้นะครับ อ่าคู่เด่นนะครับสองตัวบนนะเดี๋ยวจะ คัดให้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะคัดคู่เด่นให้นะครับ เป็นสองตัวบนแบบตรงๆเลยนะครับ อ่าซึ่งเราจะได้ที่สี่คู่นี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับคู่ที่เด่นก็จะเป็น อ่านี่ครับ หกศูนย์ แบบนี้ครับถ้าจะมานะครับจะมาหกศูนย์ อ่า เจ็ดเก้านะครับ แค่นี้ครับ ถ้ามันจะมานะครับ มาได้แค่นี้ครับ ก็จะเป็นแนวทางวันที่หนึ่ง สิงหาคมนะครับ ก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับ ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่นะครับ อ่าก็จะเน้นให้ไว้ที่ชุดลอตเตอรี่นะครับตรงกับเลขที่เราชอบจัดไปนะครับ อ่ะถูกใจค่อยเอาไปเสี่ยงนะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลมีเพียงแนวทาง นะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้ ถือว่าเด่นนะครับ คู่ที่อ่าเอามา คัดให้นะครับ ก็ เป็นสูตรที่ถือว่ายังเดินดีนะครับ ก็งดงดก่อนนะครับ เข้าติดตัวที่สองนะครับ กับหลักสิบกับหลักหน่วยบนครับแบบนี้อ่า ซึ่งก็เข้ามาแล้วสี่งวดติดนะครับในสี่คู่นี้นะครับ จะติดมาหนึ่งคู่แบบตรงๆเลยนะครับ อ่าก็เราหาหลักร้อยนะครับ เอามาใส่ได้เลยนะครับ หาหลักร้อยนะครับที่ไม่แม่นนะครับ เอามาใส่ เอามาคู่กับหกศูนย์และเจ็ดเก้าได้เลยนะครับ อ่า งวดนี้นะครับอ่าเลขเด่นสองตัวนะครับ อ่า ที่จะเน้นให้ไว้นะครับ ก็จะมีหก และเจ็ดครับ ซึ่งมันชนกันหลายสูตร และก็มีเลขศูนย์ตัวนี้นะครับ ที่มันชนเด่นกันนะครับ ซึ่งก็ใครที่ตามอ่าสูตรที่ลงให้ไว้นะครับ ที่เป็นสูตรเด่น สองตัวบนครับ สูตรเด่น นี่ครับเลขวิ่งก็จะมี เลขหกเลขเจ็ดและเลขศูนย์ครับ ซึ่งมันมีอยู่ในสูตรเก่านะครับ ที่มันเข้านะครับที่มันเข้า ก็จะชนเด่นอยู่แค่นี้นะครับหก เจ็ด ศูนย์ส่วนเก้านี่ยังไม่เจอนะครับ ยังไม่ชนเด่นครับ หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับหก เจ็ด ศูนย์ครับที่มันชนกันอยู่นะครับหลายสูตร ก็จะประมาณนี้ครับ อ่ะ ก็ฝากเป็นแนวทางนะครับสำหรับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ ยังไงจะมีชุดสรุปให้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมีมาสรุปนะครับชุดสองตัวบนแบบตรงๆนะครับ ซึ่งงวดก่อนนะครับก็ อ่าเข้านะครับให้เด่นที่ห้าศูนย์นะครับ อ่าทีนี้เรามาเทียบดูนะครับในตารางนี้นะครับ ซึ่งในตารางนี้ครับงวดที่แล้วพลาดนะครับ ไม่มีในนี้นะครับเลขที่ ผลที่ออกคือสี่ อ่าสี่ศูนย์ห้าถูกไหมครับ สี่ศูนย์ห้า ซึ่งมันไม่มีอยู่ในตารางนี้นะครับ เป็นเลขที่ อ่าออกยากนั่นเองนะครับสี่ศูนย์ห้านี้นะครับที่ทำสถิติไว้นะครับไม่มีนะครับ อ่ามีแต่นี่ครับ สามศูนย์ห้านะครับ อ่า อ่างวดใหม่นี้นะครับ เรามาเทียบดูนะครับในตารางนี้นะครับ หกสิบครับถ้าหกสิบมานะครับ ก็จะเป็น หกชุดนะครับหกชุดนี้นะครับถ้าใครชอบหกสิบก็เอาหกชุดนี้ ไปเสี่ยงก็ได้นะครับ ถ้าชอบที่เป็นคู่เจ็ดเก้านะครับ เราก็มาดูในนี้นะครับ คู่ท้ายเจ็ดเก้าครับก็จะมีหกคู่เด่นครับ อ่า จะประมาณนี้นะครับ จะแคปไว้ดูก็ได้นะครับนี่ นี่ครับ อ่างวดที่แล้วมันพลาดนะครับเห็นไหมครับ พลาดไปแค่งวดเดียวนะครับ อ่าส่วนมากในนี้ครับก็จะเข้าทุกงวดเลยครับแทบทุกงวดเลยนะครับ โอเคครับก็ฝากเป็นแนวทางนะครับ อ่า สำหรับท่านผู้ชมที่เข้าใหม่ก็ฝากกดติดตามและ ที่สำคัญเลยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนครับ ยังไงจะมีสรุปมาให้ชมกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ